เฮ้ย
คะ
พี่พี่
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะพี่วิกนะคะ
สวัสดีครั บ น้าโอนะครับผม
วันนี้นะคะเราจะมาแข่งกินโจ๊กที่ไม่โจ๊กกัน
ไม่ใช่เราไม่ใช่ ไอ ซี ยู นิเมะเพราะมันมีของแถมด้วยไงเนี่ย
อ๋อ โดยอุปกรณ์นะคะที่เราจะใช้สำหรับกินโจ๊กนะคะ จะมีทั้งหมด สาม อย่างให้เราเลือกค่ะค่ะเดี๋ยวจะเป่ายิงฉุบแล้วก็เลือก
ไหนครับ
หนึ่งคือช้อนน้อยค่ะ ช้อนโยเกิร์ตนะคะ
เดี๋ยว
สองคือหลอดดูดนะคะ สามคือส้อมค่ะ
ไม่มีพร้อนใหญ่ๆ
ไม่มีค่ะ
ไม่เหมาะคน
ไม่งั้นจะง่ายไงคะ
ไม่
ถ้าง่ายก็จะเรียกโจ๊ก เพราะฉะนั้นต้องกินโจ๊กแบบไม่โจ๊ก
อ๋อ
ก็คือต้องกินโจ๊กให้ยาเข้าไว้ใช่ค่ะ
กินโจ๊กแบบไม่โจ๊ก
เราก็จะใช้อุปกรณ์สามอย่างนี้นะคะ ก่อนอื่นเลย
อันนี้เป็นของแถมนะครับเราไม่เกี่ยวกับช่องเรานะครับเดี๋ยวไม่ต้องให้พี่นิกให้พี่นิกอธิบายเรื่องของแถมให้ฟังนะครับโปเกมอน
งั้นเดี๋ยวไปใส่น้ำร้อนกันเลยนะคะ
เดี๋ยวใส่มอนเดี๋ยวเอาไปใส่ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคพี่รีวิวของเล่นไปก่อน <laughs> อุ้ย
อ่ะ ในระหว่างที่รอน้าโอนะคะ <laughs> พี่วิกก็ไปเอานี่มานะคะ เหมือนจริงไหม มันคือแมลงสาบปลอมนะคะ ที่ซื้อมาตัวละสิบบาทนะคะ อันนี้คือไปล้างน้ำมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะเอาไปใส่ในโจ๊กให้น้าโอกินนะคะ ถ้าน้องๆจำได้ในคลิปที่กินแมลงนะคะ น้องน้าโอเคยพูดไว้ว่าน้าโอเนี่ยกลัวแมลงสาบมาก แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ถ้าน้าโอเจอแมลงสาบในโจ๊กที่ตัวเองกินเนี่ย ยังจะกินลงอยู่ไหม และจะว่ายังไงอะค่ะ
ครับ โอ้ยร้อน
โอ้หกเหรอคะ ค่อยๆค่ะน้าโอ
อ่า
โหทำไมใส่น้ำเยอะจังเลย
เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้จริง เมื่อกี้ก็คิดว่าน้อยไป ถ่ายอยู่ป่ะ
โอ้ ถ่ายอยู่พี่วิกไม่ได้ไม่ได้กดเลยนะคะ
ไม่รู้เลยยังไม่เป็น อ๋อเหรอ
น่าจะถ่ายอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวลองกดดูไหมคะ โอเคถ่าย เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายต่อเลยนะคะ
ครับ
ห้า สี่ สาม สอง และอุปกรณ์สามอย่างนะคะสำหรับโจ๊กที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ร้อน
ร้อนร้อนลวกมือด้วย
มากๆเลยนะคะ เราจะมาเป่ายิงฉุบกันนะคะ ดูว่าน้าโอจะได้อะไรในสามอันนี้นะคะยังไงเป่าฉุบ อ่ะแพ้ตลอด
เราเลือกก่อนนะว่าเราช้อนเล็กครับ อย่างน้อยมันก็ได้ตักอ่ะ
อย่างไรก็ได้ตักนี่นะคะ จะเป็นช้อนน้อยมากเลยนะคะ ช้อนโยเกิร์ตที่เราเห็นนะคะ เพื่อจะแข่งกินโจ๊ก
<laughs> เล็กกว่า เล็กกว่าไอติมอีก
งั้น <laughs>
ใช้ได้เลยใช่ป่ะขอคนไว้ก่อน
ได้น้าโอว่าหลอดดูดกับส้อมนี่อันไหนจะดีกว่ากันคะ
เอ๊ะบางบาง ถ้าเหนียวแล้วน้าโอแนะนำเป็นส้อมนะครับถ้ามันข้นๆนะแต่น้าโอใส่น้ำมาเยอะเลย
ส้อม ดูดพี่วิกดูดโจ๊กมาดูประหลาดอะเนาะมันจะร้อนงั้นพี่วิกใช้ส้อมนะคะ
ดูดไม่ได้ร้อน แต่ต้องคนคนเยอะๆก่อนนะ
เดี๋ยวเริ่มแข่งกันเลยเนาะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแข่งกันแล้วนะคะ น้าโออย่าเพิ่งกินนะโอชอบกินก่อนตลอดเลยอ่ะ
ช้อนเดียวเอง
มามาห้าสี่สามสองหนึ่ง
แต่ช้อนเล็กมันไม่ค่อยร้อนละ
หืมออกไม่ได้
อุ้ย นี่กิ่งกิ่งไม้ตก เป็นไร
สำลักเนาะต้องขอน้ำเลยค่ะ
นุ่นในตู้เย็น หานี่ห้ามแอบกินนะ
แม่อยากกินโอ้ขอน้ำหน่อย และนี่ไงคะแผนสำลักของเราก็ทำให้นโอเนี่ยออกจากถ้วยไปแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาของน้องแมลงสาบ เข้าไปแล้วเรียบร้อยค่ะเนียนมากค่ะ เดี๋ยวมารอดูหน้าน้าโอต่อไปนะคะว่าตอนที่กินเนี่ยจะว่ายังไง น้ำได้หรอคะน้าโอ ขอบคุณมากนะคะ
แอบกินเปล่า
ด้วยความสัตย์จริงไม่ได้แอบกินแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะเมื่อกี้แบบสำลักแรงมากเจ็บคอมากเลย งั้นเริ่มกินกันต่อเลยเนาะ ขอบคุณมากนะคะที่เอาน้ำมาให้ งั้นกินเลยนะคะ
ครับผม
กินต่อ หนึ่งสองสาม
ช้อนนี่มันช่วยอะไรแหละ
ร้อนมากน้องอะฟอมก็แทบไม่ช่วยอะไรเลยค่ะ เป็นแหว่งหมดเลยอะ
เฮ้ย
คะ
พี่พี่
อะไรนะโอ โตเป็นไร
ตัวอะไรอยู่ในในถ้วยโจ๊กอ่ะ
ไม่มีนี่คะ ตาฝาดหรือเปล่า
โอ้เพิ่งตักขึ้นมาเมื่อกี้ ไหนแล้วยกกล้องตามมาหาคนอ้วกคืออะไร ฮะ
โนมันไม่ใช่ของจริง
ใช่เหรอ
มันเป็นแมลงสาบปลอม มาดูใกล้ๆนี่
แล้วมันสกปรกเปล่า
มันไม่สกปรก
ของจริงของปลอม
ของปลอม พลิกล้างน้ำแล้วเรียบร้อยแล้ว อันแน่ตกใจอ่ะดิ
ข่าวว่าเจอแมงสาบในโจ๊กตกใจอะดิ ประเสริฐแท้ไหมคุณ
บายบายคิ้วหน่อยค่ะ
บายบายอะไรเล่า
คราวที่แล้วน้องโอยังแกล้งเอาถุงตบใส่พี่วิกเลย
อันนี้เอาลง จะเอาลงเหรอเนี่ย
เอาลง ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย